สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยค่ะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่หมวยลี่จัดเตรียมรถคันพิเศษ พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ มารีวิวให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหมวยอยู่กับรถที่กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ตามหากันหลาย ๆ ท่านตามหากันอยู่นะคะ นั่นคือรุ่นนี้เลยค่ะกับ Ford Ranger WILDTRAK หก เอ ที นะคะเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ ซึ่งราคาค่าตัวนะคะที่มีการปรับขึ้นมาเมื่อต้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีที่นำมารีวิวจะเป็นสีขาวมุกนะคะ บวกเพิ่มอีก หมื่น บาทค่ะ สีพิเศษนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ หมวยนำมารีวิวต้องมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษแน่นอนนะคะ วันนี้หมวยลี่จัดชุด ส่วนลดพิเศษให้เลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ มีพร้อมส่งเป็นสีเหลืองหนึ่งคันนะคะ สีเอกลักษณ์ Wildtrak ค่ะ แล้วก็สีขาวแบบนี้เลยสำหรับท่านไหนที่กำลังเล็ง Wildtrak หก เอ ที Turbo เดี่ยวอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ สามารถโทรหาหมวยลี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้า Wildtrak หก เอ ที รุ่นนี้นะคะ มีอะไรติดมาจากโรงงานบ้างนะคะ แล้วก็มีออปชันอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ สำหรับ Wildtrak หก เอ ที คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะคะ ที่ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ก็ทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะคะ กับชุดแต่งเอกลักษณ์ Wildtrak เลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวรถด้านหน้าของรุ่น Ford Ranger Wildtrak หก เอ ที Turbo เดี่ยวเครื่องนี้กันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นมากๆเลยค่ะ คือกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นรวงผึ้งแบบนี้นะคะ ระบายอากาศได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นสีเทา กาไฟนะคะ จะเป็นคาดเทากาไฟแบบนี้เลยค่ะ อืมแล้วก็ในส่วนของชุดกันชนด้านล่างนะคะ จะเป็นรูปตัว H นะคะ สีเทากาไฟแบบนี้ค่ะ พร้อมกับชายกันชนสีบรอนซ์เงินตัดกับตัวกระจังชุดด้านหน้าได้อย่างหล่อเท่มากๆ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสองห่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ ในรุ่น Ford Ranger WILDTRAK หก เอ ที รุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะคะสำหรับไฟด้านหน้านะคะ Daylight Time ค่ะ เป็นไฟ C-Clamp รูปแบบ แอล อี ดี นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะ Ford ของของเราเลยนะคะ คืออยู่บนท้องถนนก็คือดูโดดเด่นแล้วก็ดูดีมากๆนะคะ ไฟด้านหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วย มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อ สาม นิ้วสีดำด้านนะคะ พร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด พร้อมกับลายล้อแม็กสีเทากราไฟต์สีเดียวกับตัวชุดกันชนด้านหน้าเลยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวเทอร์โบของเขานะคะ จะตกแต่งดีไซน์เป็นคลิปสีเทากราไฟต์สีเดียวกับชุดกันชนและล้อนะคะเทอร์โบเดี่ยวคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะหูกระจกมองข้างนะคะ มีขนาดใหญ่วิสัยทัศน์มองได้อย่างดีมากๆค่ะ แล้วก็สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เป็นสีเดียวกับชุดกระจังด้านหน้าเลยนะ มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ขนาดใหญ่มองวิสัยทัศน์ได้ดีมากๆค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะรุ่น WILDTRAK เลยค่ะ คือราวหลังคานะคะ ที่เขาดีไซน์มาเป็นเฉพาะรุ่น WILDTRAK เลย คือราวหลังคาที่มีการยกตัวสูงขึ้นจากตัวรถนะคะ แล้วก็ทำสีนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับตัวรถได้อย่างหล่อมากๆค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ roll bar ด้านท้ายนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะรุ่นมากเลยค่ะ จะเป็นสีเทากราไฟต์สีเดียวกับตัวล้อตัวกระจังนะคะ พร้อมกับคาดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่บันไดข้างนะคะ ก็มีความแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆค่ะ ตัวนี้จะทำเป็น two-tone แบบนี้นะคะ สองสีดำตัดบรอนซ์เงินค่ะ มีแถบกันลื่นให้ด้วยนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกค่ะสำหรับช่วงล่างรุ่น WILDTRAK นะคะ รุ่นนี้จะเป็นโช้ค monotube เรียบร้อยแล้วนะคะ โช้คขนาดกระบอกใหญ่นะคะ เข้าโค้งได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตั้งอยู่นอกเชสซีนะคะ มาพร้อมกับแหนบถึงสี่ชั้น มั่นใจในสมรรถนะการขับขี่ได้เลยค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถใช้ขนของได้มากถึง หนึ่งจุดสอง ตันนะคะ มีบันไดข้างเหยียบขึ้นให้สำหรับด้านท้ายกระบะ อำนวยความสะดวกสุดๆเลยค่ะ เป็นกระบะที่อเนกประสงค์แล้วก็ สะดวกสบายนะคะ สำหรับด้านท้ายของตัวกระบะนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ รมดำแบบนี้ค่ะ ทำให้ตัวไฟท้ายนะคะ ดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีกล้องมองหลังติดมาให้ด้วยในรุ่น Ford Ranger WILDTRAK หก เอ ที รุ่นนี้นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามค่ะ มีตัวอักษรอะคริลิก WILDTRAK นะคะ ติด มาให้ด้วยค่ะ บันไดท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวกันชนด้านหน้าเลยนะคะ จะเป็นบันไดท้ายสีเทากาไฟแบบนี้ มีเซ็นเซอร์ถอยจอดให้ถึงสี่จุดด้านหลังนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ฝาท้ายของเขานะคะ จะเป็นแบบ Easy Lift เปิดใช้งานง่ายมือเดียวนะคะ อ่าสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ กับ Ford Ranger WILDTRAK หก เอ ที กับราคาค่าตัว หนึ่งล้าน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีขาวแบบนี้บวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดให้เลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถทักหาหมวยลี่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า หรือแอดไลน์ คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ สำหรับ ลูกค้าท่านไหนที่เพิ่งผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะ คลิปของหมวยลี่ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากหมวยลี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ